ฉันมีคอนโดหรูๆฉันมีรถขับแพงๆ แต่ฉันไม่มีเพื่อนอย่างแกว่ะ
เลิกคบเลยเหรอ
ใช่ จะคบไปทำไมเพื่อนแบบเนี้ย ฉันบอกให้พี่เลิกคบเดี๋ยวนี้เลยนะ
แล้วนายอ่ะ เห็นเราเหลือแค่เสื่อผืนหมอนใบอ่ะ นายยังจะเข้ามาทักเราทำไมอ่ะ
เนี่ยเอก ถึงแม้ว่าเราจะเคยเป็นเพื่อนกันนะแต่ฉันจะให้นายมารบกวนฉันมาอยู่บ้านฉันไม่ได้หรอกนะ
เฮ้อนาชวิน ถ้าฉันไม่ลำบากจริงๆอ่ะ ฉันไม่มาหานายหรอก คือ ให้ฉันพักสักคืนหนึ่งก็ยังดีนะ นายจำเสื่อผืนหมอนใบนี้ได้ไหม มันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเพื่อนแท้ไงชวิน
ก็จำได้อะแต่มันลางๆแล้วก็ไม่ได้อยากจำแล้วด้วย นี่ ไม่ต้องมารบกวนเพื่อนได้ไหม
น่านะ ฉันไม่มีที่ไปจริงๆอ่ะ นายช่วยขอเมียนายให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ นี่ พี่อย่ามาอ้างความเป็นเพื่อนเลยนะ ถ้าพี่เป็นเพื่อนแท้จริงๆอะไม่เอาความเดือดร้อนมาให้คนอื่นเขาแบบนี้หรอก แหม เห็นพี่ชวินได้ดิบได้ดีหน่อยได้เมียสวยแบบฉันหน่อยเนี่ย หาแต่ความเดือดร้อนมาให้ เพื่อนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเพื่อนกิน พี่ชวิน เพื่อนแบบเนี้ยนะ พี่เลิกคบไปเลย
เลิกคบเลยเหรอ
ใช่ จะคบไปทำไมเพื่อนแบบเนี้ย ฉันบอกให้พี่เลิกคบเดี๋ยวนี้เลยนะ
เลิกเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ใช่ บอกมันไปเดี๋ยวนี้เลย
เอก เลิกเขาเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันละ
ฉันบอกไม่ได้ก็ไม่ได้สิว่าเอก จะไปนอนบ้านฉันได้ยังไง แกกับฉัน มันคนละฐานะกัน มันคนละชนชั้นกันน้อย
นี่ นายถึงกับแบ่งชนชั้นวรรณะเลยเหรอวะ เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย นะทิวนะ ฉันไม่มีที่ไปจริงๆว่ะ เออแล้วเนี่ย คือ ให้ฉันเอา เนี่ยเสื่อผืนหมอนใบอะไปนอนหน้าบ้านนายยังได้เลย
ฉันมีคอนโดหรูๆฉันมีรถขับแพงๆ แต่ฉันไม่มีเพื่อนอย่างแกว่ะ
ฉัน มีของมาด้วยฉันไม่ได้รบกวนนายหรอก นะฉันขอนะ เนี่ย ฉันมีเสื่อผืนหมอนใบ ฉันไม่ทำให้นายลำบากหรอก ดูสิ
มันคัน ไปสนะ ฉันมีธุระจะทำ
เป็นไรปะเอก ทิวทำแบบนั้นได้ยังไงเนี่ย ขับรถหนีเพื่อนไปแบบนั้นได้ยังไงกัน
ช่างมันเถอะแม็ก
นี่ แล้วแกไปไงมาไงวะเนี่ย เออ เห็นเมียชวินเนี่ยมันโทรไปหาฉัน มันด่าแกใหญ่เลย บอกว่าแกไปรบกวนมัน
อืม ฉันไปขอนอนแค่คืนเดียวยังไม่ได้เลย มันก็ไล่ฉันมาเนี่ย
และไอ้ทิวอะว่าไงบ้าง
ไอ้ทิวอ่ะ มันได้ดิบได้ดีไปแล้ว มันบอกว่ามันไม่มีเพื่อนจนๆอย่างฉันอ่ะ แล้วมันก็ยังบอกอีกว่า มันกับฉันอ่ะ คนละฐานะคนละชนชั้น คนเราเนี่ย เวลาไม่เหลืออะไรเนี่ย เพื่อนสักคนหนึ่งก็ไม่เห็น
อืม แกอย่าคิดมากนะ
แล้วนายอ่ะ เห็นเราเหลือแค่เสื่อผืนหมอนใบอ่ะ นายยังจะเข้ามาทักเราทำไมอ่ะ
เอ้า ก็เราเป็นเพื่อนแท้กันนี่ เห็นเพื่อนลำบากเนี่ยก็ต้องช่วยสิ นี่ เหลือตั้งเสื่อผืนหมอนใบนะเว้ย อย่าคิดมากไปเลย ไป เดี๋ยวแกเนี่ย ไปพักบ้านฉันกัน มา เนี่ยห้องฉันเอง ลำบากหน่อยนะ แกพออยู่ได้ไหม
ได้สิวะ ก็ลำบากกว่านี้เราก็เคยอยู่กันมาแล้วนี่
ยังไงก็อยู่ตามสบายเลยนะเว้ยแก คิดซะว่าห้องเนี้ยเป็นห้องของแกเลยแล้วกัน
นี่นายแม็ก เมื่อไหร่จะจ่ายค่าห้อง นี่มันเลยกำหนดมาแล้วนะ
เจ๊ครับ อย่าทวงเงินต่อหน้าเพื่อนผมสิครับ ผมอาย
นี่อย่าบอกนะว่าเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยอะ มาอยู่กับเขาอะก็ช่วยเขาจ่ายค่าห้องด้วยนะ และสรุปเมื่อไหร่จะจ่าย
เจ๊ เดี๋ยววีคหน้าเนี่ยเงินรายวีคก็ออกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรีบเอามาจ่ายนะครับ
ถ้าอาทิตย์หน้าฉันมาแล้วแกยังไม่จ่ายฉันนะจะไล่แกออกจากห้องฉันเนี่ยแหละ ไม่มีตังค์ทำตัวเป็นฮีโร่เตี้ยอุ้มค่อม
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยกำลังร้อนๆเลย อึ๊บ นี่ไข่หนึ่งใบแบ่งกันคนละครึ่ง
อืม
อึ๊บ นี่เอานี้ไปเลย
ฉันขอบใจนายมากเลยนะ ที่นายไม่ทิ้งกันอ่ะ
นี่ มานั่งปูเสื่อกินกันแบบนี้เนี่ย นึกถึงสมัยก่อนเลยนะ ตอนสมัยที่แก๊งพวกเราเนี่ยลำบากกันนะ วันนั้นเนี่ยนะ ชวินเนี่ยก็ไม่มีเงินไอ้ทิวเนี่ยก็ไม่เหลือสักบาทส่วนฉันเนี่ยนะ โคตรหิวเลยว่ะ มีแต่แกเนี่ยแหละ เหลือเงินอยู่40 บาททั้งตัว แต่แกก็ยังมีน้ำใจช่วยเพื่อน
อดีตที่ร้านขายของชำใช่ไหม ฉันจำได้
เฮ้ยพวกแก ฉันหิวจังเลยวะ ฉันไม่มีตังค์สักบาทเลยอ่ะ
ฉันก็ไม่เหลือตังค์สักบาทแล้วว่ะ มีตังค์เท่าไหร่นะโอนให้น้ำอิงแฟนฉันหมดเลยอะ ไอ้น้ำอิงแฟนฉันนะ ถ้ามีตังค์แล้วไม่โอนให้มันอะมันบ่นหูชาเลย แกมีป่าวะแม็ก
ฉันก็ไม่มีสักบาทเลยว่ะ ค่าเช่าห้องฉันอ่ะฉันยังไม่ได้จ่ายเจ๊เขาเลยอ่ะ เฮ้ย สงสัยวันเนี้ย เราคงไม่มีอะไรกินกันแล้วล่ะ ไปกินน้ำเปล่ากันดีกว่า ไป
เฮ้ยเดี๋ยวพวกแก หิวใช่ไหม ฉันมีอยู่40 บาท เดี๋ยวไปซื้อของมากินกัน
แต่แกเหลือทั้งเนื้อทั้งตัวแค่40 บาทเองนะ ถ้ามาซื้ออะไรพวกเรากินอ่ะ วันที่เหลือแกจะกินอะไรวะ
วันที่เหลือค่อยว่ากัน วันนี้เพื่อนหิวต้องซื้อให้เพื่อนกินก่อน เดี๋ยวมา แม่ค้าครับ มาม่า4 ซองแล้วก็ไข่3 ฟอง40 บาทพอไหมครับ
ขาด2 บาทแต่แม่ค้ายกให้
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่เลยครับ
เดี๋ยว วันเนี้ยวันเกิดแม่ค้าแม่ค้าใจดี มีของรางวัลใจจับด้วย
จริงเหรอครับ เฮ้ยพวกแก วันนี้แม่ค้าใจดีเว้ย ให้จับฉลากด้วย พวกแกอยากได้อะไร
กระปุกออมสินไง จะได้หยอดตังค์
ฉัน อยากได้วิทยุอ่ะจะได้เอาไว้ฟังกันตอนนอนไง
นุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
รายการน้ำตอนกลางคืนจะได้ต้มน้ำกินได้อ่ะ
ดื่มปุ๊บ
เออเอานะ ไม่ต้องเถียงกันหรอกเดี๋ยวฉันจับให้เอง
ออมสิน ออมสิน ออมสิน
กาน้ำ กาน้ำ
รางวัลที่ 1เสื่อผืนหมอนใบ โชคดีนะ
ขอบคุณครับ เฮ้ย เสื่อผืนหมอนใบว่ะ
โอ้
เอาไว้นอนคนเดียวเถอะ
โห
ก็นอนด้วยกันนี่แหละ
อ๋อเหรอ
อ้าวมาแล้วมาแล้วเพื่อน นี่
โอ้ย น่ากินจังเลย
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ เออว่าแต่ เสื่อผืนเนี้ยมันก็เก่าแล้วนะยายเจนั่นยังจะให้เรามาจับฉลากอีกอะ
เออจริงว่ะแล้วดูสิไอ้หมอนใบนี้มันเก่ามากแล้วไม่รู้เจ๊เคยเอาไปใช้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
เออดิ
เออว่าแต่วันเนี้ยที่เราได้เสื่อผืนกับหมอนใบหนึ่งมาเนี่ย ฉันว่ามันก็ดีแล้วล่ะวันนี้ถือเป็นวันที่ดีของพวกเราแล้วล่ะ
เออ
เฮ้ย
ถ้าวันดีแบบนี้นะฉันว่าเรามาทำสัญลักษณ์สัญญาความเป็นเพื่อนแท้กันหน่อยดีกว่าป่ะเรามีเสื่อผืนหมอนใบตั้งชื่อแก๊งเพื่อนแท้ เสื่อผืนหมอนใบความเป็นเพื่อนแท้ดีไหม
อ่ะดิ
อ่ะ
มาดิ
เอาด้วยสิ
มา
เฮ้ยแก๊ง
แก๊งเสื่อผืนหมอนใบ
แกงเสือผืนหมอนใบ
เย้ ฉันสัญญานะเว้ยว่าแก๊งของพวกเราเนี่ยจะรักกันตลอดไป
ฉันเห็นด้วยเว้ย ถึงโรคมันจะเปลี่ยนไปแต่ใจฉันก็ไม่เปลี่ยนแปลง ฉันมีบ้านมีรถยังไงฉันก็ไม่ลืมแกว่าเอก
จริง ฉันนะต่อให้มีเมีย10คน20คน30คนนะเว้ยฉันก็จะไม่ลืมเพื่อนอย่างไอ้เอกเหมือนกันเว้ย
ฉันก็เหมือนกันเอกฉันเนี่ยเหมือนสองคนนี้เลยต่อให้หน้าที่การงานฉันจะเปลี่ยนไปยังไงนะยังไงฉันก็จะไม่มีวันลืมแก
แกเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของพวกเราทุกคนเลยนะขนาดแกมีเงินอยู่แค่40 บาทอะแกก็ยังเสียสละซื้อของกินให้พวกเรากินอะขอบใจมากนะเว้ย
มา ลุยได้ยัง กินเถอะเดี๋ยวอืดหมดแล้วเนี่ยไป
นี่กำลังร้อนๆเลย
จากวันนั้นนะเว้ย ไอ้เสื่อผืนหมอนใบเนี่ย มันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเพื่อนแท้ ในกลุ่มของเรา มาจนถึงตอนนี้ แต่ นายคิดว่าเพื่อนแท้มันจะเหลือแค่เราสองคนเหรอวะ
นี่ อย่าคิดมากไปเลย คนเราเนี่ย มันก็ต้องเติบโตแหละ อย่าคิดมาก นี่กินดีกว่าอืดหมดแล้ว
เอาดิ
นะ นี่ร้อนๆเลย โอ้โหเว้ย ครับคุณหมอ อะไรนะครับ เกล็ดเลือดแม่ต่ำลงอีกแล้วเหรอครับ ความดันก็พุ่งสูงขึ้นด้วย ต้องย้ายไปห้อง ICU ด่วนเลยเหรอครับ คุณหมอครับ ยังไงเนี่ยผมฝากคุณหมอช่วยรักษาแม่ผมให้หายดีด้วยนะครับ ครับ แล้ว ผมขอถามอะไรอีกสักนิดได้ไหมครับคุณหมอ เรื่องค่ารักษาพยาบาลของคุณแม่ครับ ตอนนี้ อยู่ที่เท่าไหร่แล้วเหรอครับ หลายหมื่นเลยเหรอครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจะรีบหาเงินไปจ่ายนะครับ ขอบคุณครับ
เออ เป็นไง นายโอเคป่ะเนี่ย
จริงๆก็ไม่โอเคหรอกว่ะเพื่อน ตอนนี้อาการแม่ฉันทรุดหนักลงมากเลยอะ ต้องเข้าห้อง ICU ด่วน ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาการแม่จะดีขึ้นเมื่อไหร่ นี่อาการแม่ไม่ดีขึ้น ค่าใช้จ่ายพยาบาลมันก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ฉันไม่รู้อะ ว่าจะหาเงินมารักษาแม่ทันหรือเปล่า ทุกวันนี้เนี่ยนะ ฉันทำงานหามรุ่งหามค่ำทุกวัน เพื่อจะหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ทั้งค่ากิน ทั้งค่าเช่าห้อง ไหนจะค่ารักษาพยาบาลแม่อีก ทำงานหนักขนาดนี้เนี่ย ยังแทบจะไม่มีกิน เหนื่อยสายตัวแทบขาด ยังช่วยอะไรแม่ไม่ได้เลยวะ
แกนี่เป็นคนดีจริงๆหรอวะ ขนาดตัวเองเดือดร้อนแท้ๆ แกยังไม่ทิ้งเพื่อนอย่างฉันเลย ไม่เห็นจะเหมือนไอ้สองคนนั่นเลย เมื่อกี้ฉันโทรไป พูดจาไม่เข้าหูเลย
นี่เอก แกไม่ต้องโทรมาหาฉันอีกแล้วนะ ฉันไม่อยากได้แกเป็นเพื่อน
โทรมาทำไมเนี่ยเอก ฉันบอกแล้วว่าเมียฉันไม่ให้คบ ให้เลิกคบกันเป็นเพื่อนเนี่ย ครอบครัวที่จะแตกแยกอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องโทรมาแล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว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  ชวิน ชวิน อะไรวะ เพื่อนแต่ละคนทำไมพูดแรงขนาดนี้วะ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน ปล่อยเขาไปเถอะ ยังไงเราเนี่ย ก็เป็นเพื่อนแท้กันนะ เออ ว่าแต่ นี่มันก็ดึกแล้วเนี่ย แกเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้ แถมยังเอาเสื่อผืนหมอนใบสัญลักษณ์ที่แทนความเป็นเพื่อนแท้ของเราเนี่ย มาอยู่ตรงนี้อีก
ก็ ฉันคิดว่าฉันไม่อยากจะรบกวนนายอ่ะฉันก็เลยกะจะนอนตรงนี้อะ
ไม่ได้ นี่แกไปนอนข้างในห้องดีกว่า มานอนตรงนี้ทำไมเนี่ย ยุงออกจะเยอะ นี่ เข้าไปนอนข้างในเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ามานอนตรงนี้เนี่ย ฉันโกรธนะเว้ย นี่เอาเสื่อผืนหมอนใบของแกเนี่ยเข้าไปข้างในเลย แล้วก็ไปนอนข้างใน ข้างในมีเตียง
อืม เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้ เฮ้ย แต่ว่าพรุ่งนี้ ฉันมีเรื่องให้แกช่วยหน่อยวะ
เรื่องอะไร
แก ช่วยพาฉันไปที่ที่หนึ่ง
ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยเอก เมื่อกี้แกพาฉันมาที่สำนักงานที่ดิน แล้วตอนนี้ แก พาฉันมาที่ไหนเนี่ย
แกจำที่ข้างหลังนี่ได้ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้นี่มันสนามฟุตบอลเก่าของเรานี่ ส่วนไอ้คอตรงนี้เนี่ยฉันจำได้เลยนะ ตอนที่ไอ้ชวินมันตกน้ำแล้วแกลงไปช่วยมันอ่ะ เฮ้ย นี่มัน ต้นมะยมต้นนั้นที่ไอ้ทิวมันปีนขึ้นไปเก็บแล้วเจ้าของที่เนี่ยเขาวิ่งไล่พวกเรามาไง เออ ฉันจำได้ดิ โอ้ ที่นี่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ มันเปลี่ยนไปเยอะเลย แต่ฉันก็ซื้อที่แถวนี้ไว้หมดแล้วล่ะ ฉันตั้งใจที่จะ มอบ ที่ดิน30ไร่ทั้งหมดเนี่ย ให้กับนาย
ให้ฉัน
อืม
จริงด้วยอ่ะ นี่มันหมายความว่าไงอะเอก
หมายความว่าคุณเอกเขาได้ซื้อที่ดินตรงนี้ไว้ให้กับคุณแม็กซ์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันคุณยะเลขาของคุณเอกค่ะ จริงๆแล้วคุณเอกอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนที่ลำบากอย่างที่เพื่อนๆคิดเลยนะคะ คุณเอกอ่ะเขาเป็นเจ้าของบริษัทเสื่อและหมอนที่ร่ำรวยระดับเอเชียเลยนะคะ เขาอะตั้งใจจะมาหาเพื่อนที่เขาคิดว่าเป็นเพื่อนแท้ ไม่ว่าจะเป็นคุณทิว คุณชวิน หรือคุณแม็ก เพื่อที่จะดูว่ายังเหลือใครที่เป็นเพื่อนแท้ของเขาอยู่หรือเปล่า น่าเสียดายเลยนะคะ สองคนนั้นน่ะเขาลืมเพื่อนแท้ไปแล้ว เหลือแต่คุณล่ะค่ะ ที่ยังไม่ลืมคุณเอก คุณเอกอะตั้งใจจะไปอยู่ต่างประเทศอย่างถาวร เขาก็เลยอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนเขา โดยการมอบที่ดินที่เคยมีความทรงจำร่วมกันให้กับคุณนะคะ
ขอบใจนายมากเลยนะเว้ย ถึงแม้ว่าเพื่อนคนนี้จะยากดีมีจนยังไงอ่ะ นายก็ไม่เคยลืม นายคือเพื่อนแท้ ที่ดินแปลงนี้ เหมาะสำหรับนายมาก
จริงเหรอเนี่ยเพื่อน
อืม
ขอบใจมากเลยนะเว้ย
ไม่ได้นะเอก นี่ แกจะยกที่ดินให้แม็กคนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะ ที่ดินตรงเนี้ยพวกเราเพื่อนกันทั้งหมด4 คนก็มีความทรงจำเหมือนกัน
ใช่ ไอ้ต้นมะยมต้นเนี้ยฉันก็เคยปีนขึ้น
จริง ไอ้คลองเนี่ยนะ ฉันก็เคยตกน้ำแกยังเคยช่วยชีวิตฉัน เพราะฉะนั้นที่ดินผืนนี้เนี่ยนะ ฉันก็ควรที่จะมีสิทธิ์ที่แกจะให้ฉัน
ใช่ค่ะพี่เอก พี่ชวินน่ะเป็นเพื่อนแท้ของพี่เลยนะคะ นี่พี่ชวินคะ เพื่อนดีๆแบบนี้พี่ชวินจะไม่คบได้ยังไงล่ะคะ ต้องเก็บไว้นะคะ เพื่อนแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว พี่เอกคะ อย่าลืมแบ่งที่ดินให้พี่ชวินสักไร่สองไร่นะคะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปนอนบ้านพวกน้ำอิงก็ได้ค่ะ
ไม่เว้ย ชวิน แกลืมไปแล้วเหรอฮะวันที่ฉันลำบากอ่ะฉันขอไปนอนบ้านแกแค่คืนเดียวอ่ะแกยังไม่มีน้ำใจฉันนอนเลย ไหนอ่ะเพื่อนแท้ ฮะ เธอก็เหมือนกัน ไหนเธอบอกว่า ให้ผัวเธอเลิกคบเพื่อนจนๆอย่างฉันไง ได้ เลิกกันวันนี้เลย ส่วนแก ฮิวแกสัญญาบอกว่าวันไหนที่แกรวยแกมีเงินมีบ้านมีรถแกจะไม่ลืมเพื่อนจะไม่ลืมแก๊งเสื่อผืนหมอนใบไงแล้ววันนั้นแกไล่ฉันอย่างกับหมูกับหมาฉันขอไปนอนแค่หน้าบ้านแกยังไม่ได้แกบอกว่าฉันกับแกมันคนละชั้นไงเพื่อนอย่างพวกแกเนี่ย ฉันว่าฉันไม่มีก็ได้นะ อ๋อ แล้วก็อย่าหวังนะว่าจะได้ที่ดินที่นี่สักแปลงหนึ่งเพราะว่าฉันตัดสินใจยกให้แม็กไปหมดแล้วไป แม็ก ไป
เฮ้ยเอก
เอก
เอก
พี่ชวินน่ะไม่ได้เรื่องเลย
อะไรล่ะ
ที่ตั้งหลายไร่แบ่งมาสักไร่หนึ่งก็ไม่ได้อ่ะ